ต่อไปปลุกธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุวิญญาณธาตุมีกำลังมีเดชมีฤทธิ์ ให้มีพลังมหาศาล เราออกเสียงให้แรงๆหน่อยนะครับ สิทธิ
สิทธิ
ปาทาวี
ปาทาวี
พาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุดิน
ธาตุดิน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาปอ
อาโป
พาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
เตโช
เตโช
พาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุไฟ
ธาตุไฟ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วาโย
วาโย
พาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุลม
ธาตุลม
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาโก
อาโป
พาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
อากาศธาตุ
อากาศธาตุ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วิญญาโน
วิญญาโน
พาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
วิญญาณธาตุ
วิญญาณธาตุ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
พุทธังกันตัง
พุทธังกันตัง
ธัมมังกันตัง
ธัมมังกันตัง
สังฆังกันตัง
สังฆังกันตัง
พุทธังรักษา
พุทธังรักษา
ธัมมังรักษา
ธัมมังรักษา
สังฆังรักษา
สังฆังรักษา
พระพุทธังอุด
พระพุทธัง
พระธัมมังอุด
พระธัมมัง
พระสังฆังอุด
พระสังฆัง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระพุทธ
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระธรรมัง
ด้วยพระ
พระสงฆ์เจ้า
สงฆ์เจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระ
พระพุทธังปิด
พระพุทธัง
พระธรรมังปิด
พระธัมมังปิด
พระสังฆังปิด
พระสังฆัง
พระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์
พระพุทธเจ้า แผงฤทธิ์
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระ
พระธรรมเจ้าแผลงฤทธิ์
พระธรรมเจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระธรรมัง
ด้วยพระธรรม
พระสงฆ์เจ้าแผลงฤทธิ์
พระสงฆ์เจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรม
ปิดอาธรรม
ด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระสังฆัง
สัพเพพุทธา
สัพเพพุทธา
ปลปัตตา
ภารปตา
ปัจเจกะ
ปัจเจกะ
นันจะ
นั่นจะ
ยังพลัง
ยังพลัง
อรหันตา
อรหันตา
นันจะ
นั่นจะ
เตเชนะ
เตเชนะ
รักขัง
รักขัง
พันธามิ
ทันดามิ
สัพพโส
สัพพโส
สิทธิ
สิทธิ
ปาทาวี
ปาทาวี
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุดิน
ธาตุดิน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาปอ
อาโป
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
เตโช
เตโช
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุไฟ
ธาตุไฟ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วาโย
วาโย
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุลม
ธาตุลม
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาโก
อาโป
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
อากาศธาตุ
อากาศธาตุ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วิญญาโน
วิญญาโน
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
วิญญาณธาตุ
วิญญาณธาตุ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
พุทธังกันตัง
พุทธังกันตัง
ธัมมังกันตัง
ธัมมังกันตัง
สังฆังกันตัง
สังฆังกันตัง
พุทธังรักษา
พุทธังรักษา
ธัมมังรักษา
ธัมมังรักษา
สังฆังรักษา
สังฆังรักษา
พระพุทธังอุด
พระพุทธัง
พระธัมมังอุด
พระธัมมัง
พระสังฆังอุด
พระสังฆัง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระพุทธ
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระธรรมัง
ด้วยพระ
พระสงฆ์เจ้า
สงฆ์เจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม
อุดอาธรรม
ด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระ
พระพุทธังปิด
พระพุ
พระธรรมังปิด พระสังฆังปิด พระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์ ปิดอาธรรมด้วยพระพุทธังพระธรรมเจ้าแผลงฤทธิ์
พระธรรมเจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรมด้วยพระธรรมังพระสงฆ์เจ้าแผลงฤทธิ์
พระสงฆ์เจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรมด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระสังฆัง
สัพเพพุทธา
สัพเพพุทธา
ปลปัตตา
ปลปัตตา
ปัจเจกะ
ปัจเจกะ
นันจะ
นั่นจะ
ยังพลัง
ยังพลัง
อรหันตา
อรหันตา
นันจะ
นั่นจะ
เตเชนะ
เตเชนะ
รักขัง
รักขัง
พันธามิ
ทันธามิ
สัพพโส
สัพพโส
สิทธิ
สิทธิ
ปาทาวี
ปาทาวี
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุดิน
ธาตุดิน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาโป
อาโป
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
เตโช
เตโช
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุไฟ
ธาตุไฟ
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วาโย
วาโย
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
ธาตุลม
ธาตุลม
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
อาโก
อาโป
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
อากาศธาตุ
อากาศธาตุ
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
สิทธิ
สิทธิ
วิญญาโน
วิญญาโน
ภาลา
ภาลา
เตชา
เตชา
อิทธา
อิทธา
วิญญาณธาตุ
วิญญาณธาตุ
ของข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มีกำลัง
มีกำลัง
มีเดช
มีเดช
มีฤทธิ์
มีฤทธิ์
พุทธังกันตัง
พุทธังกันตัง
ธัมมังกันตัง
ธัมมังกันตัง
สังฆังกันตัง
สังฆังกันตัง
พุทธังรักษา
พุทธังรักษา
ธัมมังรักษา
ธัมมังรักษา
สังฆังรักษา
สังฆังรักษา
พระพุทธังอุด
พระพุทธัง
พระธัมมังอุด
พระธัมมัง
พระสังฆังอุด
พระสังฆัง
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม ด้วยพระพุทธัง
ด้วยพระพุทธ
พระธรรมเจ้า
ธรรมเจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม ด้วยพระธรรมัง พระสงฆ์เจ้า
สงฆ์เจ้า
ห้ามอาวุธ
ห้ามอาวุธ
อุดอาธรรม ด้วยพระสังฆัง พระพุทธังปิด
พระพุทธัง
พระธรรมังปิด
พระธัมมังปิด
พระสังฆังปิด
พระสังฆัง
พระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์
พระพุทธเจ้า
ปิดอาธรรมด้วยพระพุทธังพระธรรมเจ้าแผลงฤทธิ์
พระธรรมเจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรมด้วยพระธรรมังพระสงฆ์เจ้าแผลงฤทธิ์
พระสงฆ์เจ้าแผงฤทธิ์
ปิดอาธรรมด้วยพระสังฆัง
ด้วยพระสังฆัง
สัพเพพุทธา
สัพเพพุทธา
ปลปัตตา
ปลปัตตา
ปัจเจกะ
ปัจเจกะ
นันจะ
นันจะ
ยังพลัง
ยังพลัง
อรหันตา
อรหันตา
นันจะ
นันจะ
เตเชนะ
เตเชนะ
รักขัง
รักขัง
พันธามิ
พันธามิ
สัพพโส
สัพพโส